เอาละครับพี่น้องชาวเรือครับหลังจากดูประเภทเรือยาวใหญ่แล้ว เรามาดูประเภทรุ่นพิมพ์นิยมกันบ้าง
ครับผม
ก็หมายความว่า40ทั่วไปแล้วครับ เรือดีล่องน้ำแดงในนามของสาวสวยวิจิตรา พบกับเรือดีที่ไม่ธรรมดามีนามว่าช33เช้าศรีสุนทรหนุ่มเมืองช้างซึ่งได้รับความอนุเคราะห์ได้รับความเมตตาในการอุปถัมภ์จากพระเดชพระคุณเจ้าท่านพระครูประหลัดรัชกรสุนทรวาทีพระเดชพระคุณเจ้าจากวัดพระธาตุชัยภูมิของวันนี้ คู่ต่อกรได้แก่สาวสวยวิจิตราครับอาจารย์แดง
ก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับฝีมือของสาวสวยวิจิตรานั้นเมื่อวานก็ถือว่าประจักษ์ชัดเจนครับว่าสุดยอดแหมไม่ธรรมดาครับก็ถือว่าเป็นทีมงานของลิขิตสุขพิบาลครับ
อ๋อ มาแล้วก็ต้องมาดูครับในเที่ยวนี้คู่นี้สามารถล้างแค้นได้หรือไม่ ทะยานออกมาแล้ว
เอาละไว้เอาละว่าใส่กันมาระเบิดเถิดถึงสวยงามพระรามแปดรู้กันแบกวันบานเลือดไผ่นี่คือ40ประเภทกลับสายน้ำนี่ก็สาวศรีสุนทรดวงช้างเจอกับสาวสวยพิจิตาว่าแล้วก็ลงผายแบบเต็มบัดช่วงยาวสาวลึกเพื่อศึกวัดใจใส่เต็มทีบนวีจีกันมาจะได้ที่ว่าตาต่อตาฟันต่อฟันหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายไปหัวเริ่มสายท้ายตั้งหลังดูออกบอกได้ว่าตอนนี้หนุ่มเมืองช้างฉีกตัวหนีออกมาก่อนแล้
ถือว่าไม่ธรรมดาท่านผู้ชมหนึ่งเมืองช้างแม่ดูฝีพายจะตายจะเป็นเอาให้ได้ไม่ธรรมดาว่าให้สาวสวยวิจิตราพยายามพาซิ่งมาพยายามซิ่งขึ้นมาพยายามซิ่งขึ้นมาแม่พญาช้างพยายามขยับนี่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 สาวสวยเบียดเจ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 ใช้มีดจี้ปืนจี้ระเบิดจี้ก็ไม่อยู่แล้วจ้าสุดท้ายก็
ว
หัว
รวดเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
เดี๋ยวบักแน่น้อยมันก็ขวมขัวมาน้ำมูบ่
ได้อุ้มควม
ต่อไปเป็นการประกาศผลการตัดสิน เรือยาวกลางทั่วไปไม่เกิน 40 ฝีพาย คู่ชิงชนะเลิศเที่ยวเปลี่ยนร่องน้ำระหว่างเรือสาวสวยวิจิตรา ร่องน้ำแดง กับเรือช33ท้าวศรีสุนทรหนุ่มเมืองช้าง ร่องน้ำน้ำเงิน คณะกรรมการเส้นชัยได้ร่วมกันตัดสินให้เรือร่องน้ำน้ำเงิน คือเรือช33ท้าวศรีสุนทรหนุ่มเมืองช้างเป็นฝ่ายชนะค่ะ